ต้องบอกว่าใจสั่นมันถึงออกมา ใจสั่นใจสั่นใจสั่น ใจสั่นคือหัวใจมันทำงานที่มันไม่มีจังหวะจะโคน มันเต้นไป ถ้าดูกราฟแล้วก็ยิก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  แต่ถ้าดูกราฟที่เขาวัดไอ้กราฟเขาเรียกอะไร EKG ภาษาเขา EKG ตอนนั้นก็ใช้ ECC หรือไงไม่ทราบ EKG ก็แล้วกันง่ายสุดภาษาเก่าภาษาเดิมเขา นะเอาเป็นว่า ใจสั่นใจจะสั่น หัวใจเต้นเร็วนั่นเองครับผมก็เลยทำให้เหงื่อออกมือ นะก็ฟังบ่อยๆค่อยๆสูดหายใจมีจังหวะจะโคนแค่นี้จะเป็นการปรับเรื่องของหัวใจไม่ให้เร็วกว่าปกติ โอเคไหมครับ แค่นี้เอง อยู่ที่คำว่าใจสั่นมันจะเร็ว มันเต้นมันเร็วแล้วมันก็มีความดันก็ออกจากที่มือแค่นี้เองครับผมคนข้างบ้านก็เป็นตอนนี้ก็หายแล้ว คนข้างบ้านที่ผมอยู่ทุกวันเนี่ยข้างรั้วเนี่ยครับ เขาเป็นช่างเขาผ่าตัดมาตั้งกี่ครั้งในหัวใจ3 ครั้งแล้ว ไอ้พวกผ่าตัดอะไร เขาเรียกไอ้เส้นเลือดอะไรตีบตันนั่นน่ะ เขาผ่ามา2 ครั้งแล้ว ทุกทีหัวใจเต้นเหงื่อเต็ม เจอลุงแต่นี้ไม่เห็นจะมีเจออยู่3 ครั้งเอง นะเจอมือเปล่าของลุงนี่นะครับโอเคไหมครับ นะให้เข้าใจตรงนี้พยายามค่อยๆฟังครับเพราะมันอยู่ไกลกันถ้าอยู่ใกล้กันก็มาถึงกันง่ายนะครับตอนนี้ต้องปฏิบัติตามทางด้านราชการเขาบอกไว้ออกจากบ้านก็ปิดปากปิดจมูก นะโอเคไหมความจริงปิดปากปิดจมูกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีนะ ต่อไปจะอธิบายเรื่องของการแพทย์ให้ฟังฟังกันดีนะ